สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้เราจะมาขายของในหัวข้อการขายของออนไลน์นะครับ เริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยครับ เป็นสินค้าหัวแรงครับ หัวแรงยี่ห้อกู๊ดมีกระบอกกันความร้อนให้ด้วย ตัวนี้เริ่มประมูลกันที่หนึ่งร้อยบาทครับ ใครสนใจ CF มาได้เลยครับอ๋อตอนตอนนี้คุณธงครับ คุณธงหนึ่งร้อยห้าสิบาทครับ มีใครจะให้เพิ่มอีกไหมครับ
น้องเพลงน้องเพลงน้องเพลง
อ๋ออ๋อคุณคุณเพลงคุณเพลงสองร้อยบาทนะครับ มีใครให้สูงกว่าคุณเพลงไหมครับอ๋อปิดที่คุณเพลงครับสองร้อยบาทครับ ขอบคุณครับ เรามีของแถมให้ในกล่องนะครับ เดี๋ยวตอนจัดส่งไปเราจะไม่บอกว่าเป็นอะไร ค่อยลุ้นกันในกล่องอีกทีนึงครับ ต่อที่ชิ้นที่สองกันเลยครับผม
สวัสดีครับคุณลูกค้า นี่ก็เป็นกล่องไฟเวฟร้อยห้านะครับ คุณลูกค้า นี่ดูนะครับ นี่ อันนี้เป็นกล่องไฟก็คือผ่ามาแล้วนะครับ เอ่อต้นจัดจัดท้ายลึกๆเลยครับ คุณลูกค้าใครสนใจทักมาเลยครับ คุณลูกค้า
ลึกจริงไหมครับตอนนี้
เออ ลึกลึกลึกมากมากๆครับผม
โอ้ย
กล่องนี้เอ่ออยู่ที่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ผมไม่ขายครับ ผมขายสามร้อยบาทครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาเลยครับผม inbox มาเลยครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับเป็นเรือเร่ง CB 150นะครับ ปากสามสองครับ ใช้ดีต้องลองใช้แล้วสด
ของแท้ไหมครับตัวนี้
ของแท้ครับ
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เกี่ยมแท้ๆครับ
ไม้เทียมแท้ๆครับ
อ๋อ
สนใจติดต่อนะครับ ราคา 700 บาทนะครับ มา inbox มาเลยครับ มีค่าจัดส่ง 50 บาทครับ
เอาละฮะมาต่อด้วยชิ้นสุดท้ายนะครับผมอ่าเป็นประแจหกเหลี่ยมนะฮะมีตั้งแต่หนึ่งมิลถึงสิบมิลนะครับผม สนใจนะฮะโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกสองสี่ห้าสี่เก้าสี่หกศูนย์นะฮะ
เบอร์คุ้นจังเลยครับ
เบอร์คุ้นๆครับผมเบอร์นี้เอ่อราคาตกอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะรวมค่าส่งก็สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมคิดไปเจ็ดสิบห้าบาทค่าน้ำมันด้วยนะครับผม
ค่าน้ำมันออกไปบริษัทขนส่งใช่ไหม
ออกไปไกลครับผมต้องออกไปถึงอืมตลาดเกษตรเลยทีเดียวเชียว
อ๋อ ไอ้ยาครับเรามีสินค้าที่มาขายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ